สำหรับปัญหาธุรกิจแฟรนไชส์ตอนนี้ครับก็กำลังซื้อเนี่ยค่อนข้างลดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟรนไชส์ของเราเนี่ยก็เป็นแฟรนไชส์หลักล้าน หลักล้านขึ้นไปเนี่ยเอาจริงๆก็ช่วงนี้จะ ค่อนข้างมีความเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับ ทีเนี้ยก็มันอาจจะทำให้เราต้องปรับตัว อย่างเช่นวิธีการที่จะทำโมเดลใหม่ๆ ที่เป็นไซส์เล็กมากขึ้นนะครับผม ของเราเนี่ยที่จริงก็เป็น food franchise นะครับ food franchise ก็คือเราทำขายหน้าร้านเราด้วย แล้วก็ขายแฟรนไชส์ด้วย ทีเนี้ยรายได้หลักของเราก็คือการขายอาหาร แล้วก็การขายแฟรนไชส์ การขายแฟรนไชส์ร้าน up ชั่วโมงเนี้ยอาจจะพักไว้ก่อน การที่เราทำตัวเราให้เล็กลงเนี่ยมันทำให้เรามี revenue stream มากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาหาร การที่เราสามารถขยายสาขาได้มากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่ายอดขายของเราก็จะมากขึ้นด้วย ก็เป็นการปรับตัวของเราในช่วงนี้ฮะ ก็หลาย ๆ ร้านก็ยอดตกเยอะครับ รวมถึงร้านของเราด้วยครับ ปกติแล้วเนี่ยบางทีเราขายอยู่ประมาณนึง ตอนนี้อาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลย แม้ว่าเราจะทำทุกอย่างเหมือนเดิม รสชาติทุกอย่างเหมือนเดิม ราคาเท่าเดิม มีการโปรโมทเหมือนเดิม อาจจะยอดหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นตัวกลางเนี่ย มันมีทั้ง ต้นทุนที่สูงขึ้น แล้วก็มีทั้งตัวบางทีการที่เราจะขายต้องขายผ่านแอป Delivery ด้วย กลายเป็นเราต้องโดนหักไปอีก สามสิบ ต้นทางก็แพงขึ้นอีกอะไรเงี้ย ก็โดนบีบอัดทั้งสองทาง ถ้าเป็นระยะสั้นนะครับ หรือว่าเอาจริงๆ ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ย ชาวบ้านคนไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับนโยบายระยะสั้นนะครับ แล้วก็อะไรที่มันแบบง่ายๆ simple simple นะครับ ไม่อยากบอกว่าเป็นการแจกเงินนะครับ แต่ว่ามันเป็นการ อัดฉีดเงินเข้ามาในระบบเศรษฐกิจนะครับ นโยบายที่จริงก็คือตัวคนละครึ่งก็เป็นนโยบายที่ตรงที่สุดแล้วนะครับ สามารถทำให้คนควักเงินออกมาจากกระเป๋าได้ โดยที่มีเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลด้วย ครับผม